นี่วันนี้ค่ะ เรามาเที่ยววัดวัดป่าห้วยลาดเนาะอาจารย์มากับเนี่ยค่ะ อาจารย์หญิงค่ะ ดรกมลทิพย์
สวัสดีค่ะ
<laughs> อาจารย์เป็นคนพาน้องวันนะคะ มาเที่ยว เราก็จะมาเดินเล่นดูเนาะนี่เจ้าแม่กวนอิมค่ะ สวยมาก
ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มาเที่ยวธรรมดาเนาะมาเที่ยวเราต้องได้งาน คืออันนี้เราก็รับการบ้านมาว่าเราต้องทำยุทธศาสตร์จังหวัดเราให้แบบเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เรามา
ซึ่งโดยตรง
ใช่ไหม อืม
อาจารย์เป็นคนเขียนพี่วันเป็นคนขับเคลื่อน
<laughs> นี่นี่จารย์มาดูอะไรนี่ นี่นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะสวยมากเลยแล้วก็ทางนี้เป็นรู้มีแต่รูปปั้น
เนี่ยพี่วันไปคนอิมก่อน
เป็นวัดที่แบบว่าอุ้ยมีเต่าด้วย มีอะไรนะมังกรอ่ะ เต่ามังกร
เทพเทพเทพ เป็นเทพ
นี่ <laughs> เออ
องค์เทพ เป็นเซียน
นี่
บูชาทีเซียน
พระโพธิสัตว์กวนอิมนั่งบนเต่าเนาะ โอ้ มีจระเข้ด้วย ศาลาเฉลิมพระเกียรติวัดป่าห้วยลาด โอ้ ดูหุ่น สวยจัง นี่ อันนี้ก็พญานาค ว้าว สวยจัง ทำจากกระเบื้องค่ะ นี่เขาประดิษฐ์จากกระเบื้องสี โอ้โห มีเป็นรูปปั้นเหมือนคนอยู่ข้างล่างด้วย โอ้โห เป็นประติมากรรมที่แปลกดีนะคะ มีมีเป็นรูปคนเนาะ อยู่ใต้องค์พญานาค ก็เป็นจินตนาการที่ไม่ค่อยได้เห็นค่ะ นี่ ว้าว เป็นรูปผู้หญิงก็มี ไม่รู้เขามีความเชื่ออะไรเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะถามใครมี โอ้ นึกว่าผู้หญิงไม่ใช่ เนี่ยนี่น่าจะเป็นพระพุทธเจ้าน้อย แล้วก็ พญานาคองค์นั้นก็สวยครับ ส่วนใหญ่ที่นี่จะทำพญานาคแบบว่าหลายๆเสียนแล้วก็หลายๆสีเนาะ นี่อันนี้ก็เป็น รูปปั้น ที่สวยโอ้มีจระเข้คาบแก้วด้วย นี่ทุกอย่างนี่ประติมากรรมที่นี่นะคะทุกอย่างจะจะเป็นกระเบื้องเนาะสังเกตดูนะคะจะประดิษฐ์จากกระเบื้อง โอ้โหนี่ตาเหมือนมาก โอ้โหจระเข้สองตัว แล้วก็มีให้อาหารปลาอยู่ข้างใน ร่มรื่นค่ะข้างหลังก็เป็นเขา โหเป็นวัดที่อยู่ ท่ามกลางเขาจริงๆโอ้ตรงนี้เขากั้นเชือกไว้เขายังไม่ให้เราไปตรงนี้ อืม แล้วก็มี ประติมากรรม นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นวิวรอบๆเนาะ รอบๆรอบๆรอบๆวัด รอบๆโบสถ์เนาะ มันก็มีพระ พระอินทร์นะคะเนาะตัวองค์เขียวๆเนี่ย องค์เขียวๆนี่ก็น่าจะเป็นพระอินทร์ อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะแอบขึ้นไปดูบนบนศาลานิดนึง เดี๋ยวขึ้นไปดูบนศาลาค่ะนิดนึงนะคะนี่ทำเหมือนเหมือนแบบลำธารเลยเหมือนในน้ำเลย เหมือนมีน้ำไหลผ่านเลยเนาะ องค์นี้ก็เป็น นี่ค่ะ องค์พญานาค รูปร่างแปลกดีนะคะ ก็เป็น ประติมากรรมที่สวยไปอีกแบบหนึ่ง พญานาคเก้าเศียร เป็นการปั้นที่ ประดิษฐ์จากกระเบื้อง แล้วก็สวย โอ้เอากระเบื้องมาต่อเป็นรูปหน้า หน้าพระพุทธเจ้าสีต่างๆเนาะ โอเคนะคะสวยมาก ไม่รู้ในกล้องจะเห็นสวยไหมแต่ว่าของจริงสวยมาก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ่อน้ำ ว้าวมีปลาไหมยังไม่มี นี่ วิวรอบๆ บ่อน้ำใหญ่มาก วัดท่ามกลางเขา นี่ศาลาใหญ่โตมโหฬาร นี่ศาลาเฉลิมพระเกียรติมีตาสัญลักษณ์ ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับ พระราชินีด้วยนะคะ โอ้โห ดูความยิ่งใหญ่ ของศาลาเนาะ มีกองกับคลองเริ่มเทิมเลยอ่ะกรประตู
เท่มาก
เป็นประติมากรรมที่ดู เป็นโบราณดีนะคะ ว้าวว้าวว้าวสวยจัง นี่ค่ะภายในศาลาพระอุโบสถเนาะ โอ้ มี มีให้พระพุทธรูปจำลองให้บูชาด้วย โอ้โห สวยงามจัง อืม อืมพระอินทร์ เจ้าแม่กวนอิมด้วย ว้าวว้าวว้าว ของบูชาเพียบ
หยิบได้เลยค่ะชอบกระถางไหนหยิบได้เลยชอบเป็นกระถางจ้า
โอเค โห
สองค่ะ
อะไรนะคะครัวเรือนยากจนอะไรนะคะ
ค่ะที่ตกเกณฑ์จะตกเกณฑ์จปฐเรื่องรายได้ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะก็เลยเราก็เลยมาส่งเสริมให้ทำเครื่องจักสานขายเนาะ
ค่ะที่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่เพื่อนก็ทำอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ทำทำอยู่แล้วค่ะคุณตาคุณตาอยู่อยู่กับสองคนตายายก็ก็ทำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้ตาสารอะไรคะกระติบข้าวเหนียวเหรอ
นี่เขาเดียว
อ๋อ อ๋ออยู่สองคนตายายเนาะ
เอเอสจพด้วยใช่ไหมฮะเองก็สนับสนุน support ตรงนี้เออ
ค่ะเดี๋ยวว่าพอจะมารวบรวมข้อมูลแล้วก็
เป็นออเดอร์
จะไปลงพาไปลงทะเบียนโอท็อปแล้วก็จะพาไปหาตลาด
อ่าใช่ครับใช่มี
หาตลาดขายให้ค่ะ
อ๋อ
ตลาดมีออเดอร์เข้ามาก็ทำ
ค่ะค่ะ
เออ
เพราะว่ายังเพิ่งมาจะมา สำรวจ
ครับอ่า
<laughs> แต่พื้นที่ว่า
อืม
แต่หมายความว่า
ที่จริงมีเยอะมีเยอะมาก
เขาเขาเรียกว่าอะไรเรื่องเรื่องของคุณภาพก็ต้องตามตามที่เขาแบบเออคุณภาพเขาอยากได้ด้วยเออ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดเรามีแบบ หลาย create หลายหลายๆอย่างหลายๆแบบก็ยิ่งโอ้สุดยอดเลยครับ
ค่ะ
สามอันร้อยนะครับ
นี่ค่ะที่อันที่นึ่งข้าวสามอันร้อยค่ะ
มันไม่ใหญ่เหมือนกันเนาะ
อันนั้นน่ะสวย
สวยเนาะ
เขาเอาไว้ทำอะไรแต่อันนี้เท่นี่
เอาเอาไว้ตากอะไรก็ได้ครับเอาไว้
ไว้ตากอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
พึ่งแดดอะไรนะครับปลาพวก
อันอันอัน
ตักพริก
เรามีตากของแห้งเลย
จะตากปลาตากพริกเนาะอันที่มันเป็นรู
เอาพริกไป
ทำไมเอารถมาคันเล็กเกิน
แต่
นั่น
ไป
ถ้ามีถุงปุ๋ยเราจะไว้เอาไว้ข้าวก็ได้ข้าวเหนียวนะครับ
น่ะแหละ อืม อันนี้ตาสารเองคนเดียวหมดทั้งหมดเลยเหรอคะหรือว่าในหมู่บ้านมีคนช่วยด้วย
ไม่ขอสารคนเดียวคนเก่งของเขามาสารต่างหากเขา
อ๋อคนเดียว อ๋อค่ะ
อันนี้
เขาต่างคนต่างสารจริงในหมู่บ้านก็มีหลายหลายหลายคนหลายครัวเรือนที่
มีมีคน
อ๋อ
เขาที่เขาจักสารอยู่
เออมีเยอะ
มีเยอะแต่ยังยังไม่ได้มารวมยังไม่ได้มารวมกันนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะถ้ารวมกลุ่มก็
อืม
ยังไม่รวมกลุ่ม
ถ้าเรามีออเดอร์ว่าต้องการอันนี้เท่านี้อันนี้เท่านี้ก็ทำ
บ่ได้รวมกลุ่มสานคนเดียวสานช่วยสานมัน
เอาเอาครับ
นี่ต้นทุเรียน
อะไร
ทุเรียน อยู่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยเนาะ นี่ลูกใหญ่มากเทียบกับมือ อ๋อ ไปเด็ดไปกินเลยเรานี่อะโวคาโดค่ะ นี่อะโวคาโดเต็มต้นเลย นี่อะโวคาโดอู้มีเสียงน้ำไหลด้วย นู่นมีร่องน้ำค่ะ ร่องน้ำ โอ้เขาปล่อยอะโวคาโดร่วงเต็มใต้ต้นเลย นี่ค่ะ อะโวคาโดเนาะส้มโอ เงาะ ว้าวว้าวว้าว ป่ะไปดูข้างบนกันหน่อย
ของพืชชนิดนี้ กี่วันถึงจะเก็บผลกิน ออกลูกมาตั้งแต่
แล้วแต่ต้นนี่ค่ะ แล้วแต่ต้น เพราะว่าอะโวคาโดส่วนใหญ่จะเป็นแบ่งเป็นหลักๆ คือพันธุ์หนักนะคะพันธุ์เบา ถ้าเป็นพันธุ์หนักก็คือจะออกประมาณปลายปีเลย จะเป็นช่วงนั้นไปเลยค่ะ
กี่ปีได้ผลคะ
ประมาณ สามถึงสี่ ปีค่ะ จะได้ผลชุดแรก แต่ถ้าเป็นพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเราควรจะเก็บผลผลิตก่อนอย่างน้อย สาม ปี ก่อนที่จะแน่นอนแล้วว่ามันจะออกรสชาติแบบนี้ ลักษณะเนื้อแบบนี้ รูปลักษณะผลแบบนี้ เพราะว่าระหว่าง สาม ปีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อีก
อืม
นะคะ
อืม
ประมาณนี้
นี่นะคะความรู้เรื่องอะโวคาโดเนาะ นี่ นี่ค่ะ แปลงอะโวคาโดเนาะ นี่เป็นจุดท่องเที่ยวนะคะ ของจังหวัดเลยเนาะ นี่ เป็นแปลงอะไรนะ แก้วมังกรเนาะ ไม้ค่ะ แปลงอะโวคาโดสลับกับ โอ้ไอเป็นแก้วมังกรสลับกับทุเรียนตัวนี้ ว้าว นี่ เป็นแก้วมังกรปลูกสลับกับทุเรียนค่ะ นี่ทุเรียนเขาออกผลด้วยนะ ต้นนั้นต้นนั้นเราแอบไปถ่ายเมื่อกี้นี้ต้นนั้น นี่ค่ะ นี่ลำธารนะคะลำธารเล็กๆ น่ารักเชียว แล้วมีไฟโซลาร์เซลล์ด้วย อืมสวนแก้วมังกร สวยจัง หวานจัดอะจนเป็นรังรังแตนใช่ไหมน่ะ แตนหรือผึ้ง
แตนหรือต่อ
แตนหรือผึ้งคะ
ไม่ใช่ผึ้งค่ะ
ใช่ไหมแต่มันใหญ่ใหญ่เนาะ
หรือแตน
โอ้โห อืม
ฤดูนี้ฤดูนี้แบบนี้เนี่ย
ใช่ไหมคะ
ทำรัง
เออ
พรรษามันก็จะวาย
ใกล้ๆเนี่ยต่อ
ว้ายอ่าเออ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเราจะไปไหนต่อเริ่มปลูกกำลังเริ่มปลูกค่ะ แปลงนี้ค่ะกำลังกำลังเริ่มปลูก
ประมาณสักบ่ายสอง แล้วก็พักผ่อนแต่ว่าเขาจุดกลางเต็นท์นะคะอาจารย์ที่ต่อไปที่เห็นบอกว่ามี
ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยอุปกรณ์
ไล่กาแฟแฟนฉัน ลงไปกางเต็นท์กันเราชมวิวเนาะ ไล่กาแฟแฟนฉันค่ะแต่ว่าเขามีจุดให้ลานกางเต็นท์ด้วย มีจุดถ่ายรูปด้วยนู่นนะคะ นี่มีไล่ ดอกกุหลาบด้วย เนาะ จ๋า ใช่ไหมคะนี่อุ้ยดูพี่แบท อืม นั่นค่ะห้องน้ำอยู่ตรงนู้นค่ะตรงนู้นตรงเป็นแท้ง โอเคจุดกลางเต็นท์อีกหนึ่งจุดอุ้ยบ้านหลังนั้นเท่ไหมคะหน่อยนะเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีป่า
เทอมเนี่ยพาลูกมาเที่ยว ค่อยได้แล้วค่ะช่วงเนี้ย
เอาที่แบบเอาเบียร์มาไปรถ ไม่ต้องไปแล้วเขาคอกินกันนี่แหละ
นี่ต้น เราลองไปดูข้างล่างดีกว่า อึบอึบ นี่ ข้างล่างก็เป็น อ๋อข้างล่างเป็นห้องครัวกับห้องน้ำจริงๆด้วยค่ะ
เป็นห้องห้องครัวให้เลยใช่ไหม
เนี่ยค่ะมีซิงค์มีอะไรให้นี่ไง มีซิงค์แล้วก็มีห้องน้ำให้ค่ะข้างล่าง ไฟให้ด้วย
ค่าสูงสุดต้องขึ้นไปอีก
หนาวมากเลย
ขั้นหนึ่งครับคือ โอมสูต้องครับที่เห็นขั้นโอโฟ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
นะครับ อ่าก็มี
จุดท่องเที่ยว
อ่าปลูกไว้กลางแดดอ่าเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะว่าที่นี่อากาศจะเย็นนะครับ
อากาศมันเย็นเห็นไหมดูตอนเนี้ยตอนนี้ยี่สิบกว่าเลย
เป็นกาแฟพันธุ์อะไรคะพี่
อันนี้ต้องถาม
อาราบิก้า
น้องแดงครับ
อ๋อ
ถามเจ้าของไร่เขา
อ๋อ
น่าจะส่วนมากจะเป็นอาราบิก้าเนี่ยครับ
อ๋อค่ะ
มีโรบัสต้าบ้างนิดหน่อยเห็นว่านะ
เป็นพันธุ์ที่
เนาะ
ถามถามถามเจ้าของที่คนนี้
ค่ะ
ว่าตอนแรกนั่งรถกับเขา
อ๋อ
เขาเป็นไอ้อะไรยัง
ครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับเป็น
อ๋อ
ยัง
เป็นต้นยางพาราซึ่งปลูกในที่สูงเกินไปก็
คนไหนนอกเจ้าของแปลง
ชงกาแฟอยู่มั้ง หรือเปล่า
ไม่ สามารถกรีดเป็น
เขาขายอะไรนะพี่วัน
ทำน้ำยางได้นะครับ
พี่วันไปช้อปปิ้งหรือยัง
มีแต่ร้านกาแฟอยู่ข้างในอาจารย์
เขายาง น้ำยางเขาจะน้อยนะครับก็เริ่มมีการโค่นแล้วก็จะปลูก
แต่นั่งกันจนหญิงไม่กล้า
ไม้พันธุ์ใหม่นะครับ อ่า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  ไปรอบไหม ว่าไปรอบ
ไปรอบเลยเปล่า
ถ้าเราก็ต้องหลงเส้นนี้อ่า หลงเส้นนี้ตรงนี้ ครับ เมื่อท่านชม ชมวิวแล้วเวลาตอนขากลับนะครับทาง รถนำเที่ยวนะครับจะนำท่าน ไปตามถนนคอนกรีตนะครับซึ่งเป็นถนนรอบ วงแหวนนะครับ
อืมถนนตรงนี้
ครับผม อ๋อจะไปชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมองเห็นวัดป่าห้วยลาดครับ จะมองเห็นวัดป่าที่ห้วยลาดที่รถทัวร์รับผิดชอบนะครับกำลัง ดำเนินจะของงบประมาณมาซ่อมแซมครับเมื่อเมื่อก่อนมีแล้ว แต่อย่างที่ผมว่านะครับ เมื่อก่อนเขา มีแหล่งน้ำแล้วชาวบ้านทำไร่ไถไร่หน้าดินก็ชะล้างไปในทับถมแหล่งน้ำ ซึ่ง มี ที่มี ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเขตภูหลวงนะครับ เราจะหาที่เราเห็นมองเห็นสันเขาทิวทิวอยู่ไกลสุดคือภูหลวงนะครับ
ไหนคะนู่นเหรอ
อ่าครับผม อันนี้ก็เขตป่าภูหลวงเหมือนกัน แต่ว่าชาวบ้านเรียกว่าภูปักใดครับผม
ภูอะไรนะคะ
อ่า ภูปักใดครับ
ภูปักใด
ครับผม
เป็นเป็น
ครับ
อ๋อ
ดินแดน
เป็นเป็น
เขตเขตแดนระหว่างอำเภอไหนจากอำเภอไหน
อ่าเป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอภูเรือกับอ่าอำเภออ่าภูหลวงครับผมครับ
ผาผาหลอกลวง
ครับผม
ประวัติคืออะไรคะโดนคนไปหลอกอยู่นั่นเหรอคะหรือยังไง
ไม่มันมันหาเตี้ยๆแล้วเวลาหารูปแล้วมันคือหาสูงนะ
อ๋อแต่จริงๆมันเตี้ยแต่ถ่ายออกมาแล้วดูสูงก็เลยเรียกว่าผาหลอกลวง
อ๋อ
อยู่ทุกนั้นเหรอคะเขาลูกนั้นเหรอ ว้าวชื่อเท่เท่
ฝั่ง ฝั่งนี้นะครับอ่าจะเป็น อ่า
ไหนคะฟังฟังไหน
ติดเพชรบูรณ์ครับ เลยไปติดเพชรบูรณ์
โอ้ เขตเพชรบูรณ์
อ่า
ไม่ไปเลยเลยเอาเลย
เลยไป
ไปเยอะครับแต่ว่าอ่าเป็นเขตจังหวัดเลยกับเพชรบูรณ์ครับผม
อ่า อืม นี่ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ครับ ท่านเดินเที่ยวชม
นี่รถมอไซค์เก๋ๆ
ดูได้ทุกมุมครับ
จุดถ่ายรูป ทดสอบเส้นทางหมู่บ้านอะโวคาโดบ้านห้วยราช ว้าว นี่ มี มอไซค์วิบากด้วย นี่
น่ารักไหมน่ารักไหม
กุหลาบมอนทำไซรัปกุหลาบเหรอ เมื่อกี้ไม่ได้ไปถ่ายใกล้ๆเนาะ
ไซรัปกุหลาบชากุหลาบมันหอมแล้วก็มันมีฤทธิ์ทางพวกบำรุงหายใจพวกคลายเครียด
อ๋อ จะมองเห็นไหมเนาะเราก็ลืมไปถ่ายใกล้ๆเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่
กุหลาบเขาปลูกเต็มเลยค่ะ
ดอกเล็กต้นเล็ก
เดี๋ยวเอาแต่เสียง เอ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ